มาเล่าเอาไว้เผื่อนะครับ เผื่อพวกเราที่สนใจ แล้วก็ลองมาจริงในเรื่องชีวิตพิเศษนี้เนี่ย ให้ทำได้จริงอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราเรามาคุยกันเลย เป็นสามข้อวันนี้เป็นสามขั้นนั่นแหละนะครับ ขั้นที่หนึ่งครับ การที่เราไปเจอไปเริ่มเกาะกลุ่มก็คือรู้สึกสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ใช่เนี่ยคืออะไร เราก็ไปเกาะกลุ่มมัน เริ่มเล่นกับมันแล้วนะครับ สามขั้นตอนนี้จะช่วยให้ไปถึง มันใช่ยิ่งขึ้นอ่ะ มันพิเศษยิ่งขึ้น ได้ง่ายขึ้น จุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาจริง นึกจริงจดจริงลองจริง เพื่อตกผลึก ตกผลึกไปเรื่อยๆในทุกๆวัน สั่งจากนั้นเนี่ย สั่งให้ตนเองทำเพื่ออะไร วันนี้เนี่ย หนึ่งเราตกผลึกถูกไหมครับ สอง สั่งให้ตนเองทำเพื่ออะไร เนี่ยวันนี้เนี่ยทั้งวันเนี่ย เราจะทำอะไรเพื่ออะไร เพื่ออะไร ถามว่าแล้วแต่เราจะทำเลย แต่สำหรับผมนะครับ สิ่งนั้นน่ะดีต่อใจไหม สอง ได้ประโยชน์ไหม สาม มันเป็นการพัฒนาตนเองหรือสร้างเนื้อสร้างตัวไหมด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำ แล้วถามว่าตกผลึกคือคืออะไร จริงๆแล้วผมบอกไว้แล้ว แต่พูดให้สั้นก็คือ คนเราต้องนึกแล้วไปทำทันที บางทีเราได้แต่นึกหรือเราเรางงๆไปในชีวิต แต่ฝึกนึกแล้วทำทันที บางทีก็ต้องจด ต้องวางแผนด้วย นึกแล้วทำเสร็จ มันจะแตกหน่อแตกกอการเรียนรู้ในสิ่งที่เราไปนึกแล้วทำนั่นแหละนะครับ จากนั้นครับต้องจัดระเบียบ จัดระเบียบการเรียนรู้ จากนั้นรวบยอดบางอย่างมาลองทำจริง หนึ่งลอง สอง ทำจริง จนเกิดผลนะครับ การที่เราใช้กระบวนการนี้บ่อยๆ มันจะเป็นการตกผลึก การตกผลึกครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นแหละครับ คือคำตอบ อ่ะ ต่อไปนะครับ หวังว่าพวกเราจะหยิบกระดาษปากกาแล้วก็ไปลองนะครับ อาจจะดูวิดีโอไล่ย้อนกลับไปที ทีละวิดีโอก็ได้นะครับ เพื่อให้เกิดคำตอบใดๆของท่านเอง แต่ แต่ผมไม่ ไม่ขอแล้วนะครับ คือพยายามขอบอกว่าบอกต่อวิดีโอนี้ให้หน่อย แล้วก็ย้อนกลับไปทำ แต่ผมจะเฉลยเลยว่าสิ่งที่ใช่จุดที่ใช่จริงๆของผม ซึ่งจะนำไปสู่ชีวิตพิเศษจริงๆเนี่ย ก็คือการที่ผมเต็มใจยินดี อ่ะ ผมอ่านเลย ให้เกิดความพึงพอใจและเต็มใจยินดีกับทุกอย่าง แต่เลือกนะ ก็คือตรงหน้าเราจะทำอะไร สิ่งที่เป็นตามแผนที่เราวางไว้คืออะไร แผนการของชีวิตอะนะครับ หรือแผนงานที่จะมีจุดเริ่มต้นมีขั้นมีตอนเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ ก็คือตรงหน้านี้เนี่ย จะเดินจะคุยกันเนี่ย จะอะไรเนี่ย ก็ทั้งรู้สึกพึงพอใจและเต็มใจยินดี กับงานเนี่ยที่นั่งเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย ก็รู้สึกเต็มใจยินดีและพึงพอใจไปกับมัน คือทุกสิ่งทุกวินิวินาทีทุกอนูของชีวิตอ่ะ ดึง ดึงมาที่ ความพึงพอใจและความเต็มใจยินดีที่จะไปทำไปคิดไปอะไรทั้งหมดนะครับนี่คือจุดที่เริ่มใช่ที่ทรงพลังมากๆก็แล้วกันนะครับอ่ะต่อไปขั้นที่สองครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฝึกครับ ใจเย็นๆ ฝึกดูให้ทั่ว แล้วดูให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องเยอะมากนะครับเอาดูให้ทั่วก่อน แล้วก็ดูให้ลึกซึ้งนะครับก่อนแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นครับ เลือกจุดสำคัญ ฝึกเลือกจุดสำคัญ ซึ่งจุดสำคัญในชีวิตของเราก็คือการทำงานและใช้ชีวิตนั่นแหละ ไปลงรายละเอียดด้วยตนเอง การทำงานให้ดีทำยังไง การใช้ชีวิตให้ดีทำยังไงแต่คุณสมบัติก็คือไปฝึกใจเย็นๆก่อนแล้วก็ฝึกดู ดูอย่างไรอะไปลองเซตต่อนะครับ จากนั้นครับสิ่งที่ผม พูดไว้ฟังเองด้วยก็คือการฝึกย้ายมาบ่อยๆดึงมาบ่อยๆนะครับ พ้นบ่อยๆเอาชนะตนเองมาบ่อยๆจากจุดที่มันจะไม่ดีอ่ะย้ายมาจุดที่มันจะดีนะครับบ่อยๆนะครับคือคือไม่ไม่ยอมทนไม่จมอยู่กับมันแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นการให้ความสำคัญ การที่ทำให้ ความเป็นพิเศษจุดที่ใช่มันเป็นแก่น แล้วงอกงามจากแก่นมันคืออะไรครับก็คือกายใจของเราเนี่ยดีก่อน นะครับแล้วก็ โต๊ะทำงานดี จุดที่ทำที่อยู่เนี่ยค่อยๆดีไปนะครับคนที่ เราจะไปเสพคบด้วยก็ค่อยๆดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็เลือกกันแหละนะครับจากนั้นครับในเรื่องของคำว่าโลกทัศน์ ในเรื่องของของพลังศรัทธา ในเรื่องของแรงปรารถนาที่กลั่นกรองและโฟกัสแล้ว จากนั้นก็คือคำว่าโฟกัสคำว่าก่อตัวคำว่าติดเครื่องทั้งหมดครับ เพื่อที่เราจะได้ขลังยิ่งยิ่งขึ้นเป็นชิ้นเป็นอัน อ่ะลองไปทำกันบ้าน ในขั้นตอนที่สองนี้ดู จริงๆแล้วตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมันคือชีวิตท่านเองแล้วนะ ที่ท่านจะรู้ว่าจะทำอะไรยังไงต่อไป แต่เสริมให้ก็คือฝึกใจเย็นและฝึกดู อ่านเกมให้ขาดชีวิตเราเองครับจากนั้นครับ หลังจากที่เราเคลียร์หมดแล้วเราเริ่มเล็งเห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วบางคนถ้าดึงอริยสัจมาใช้นี่โอ้โห แป๊บเดียวเลยนะครับจากนั้นครับ ไปทำครับ ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเป็นความตั้งใจนะครับรู้ดีพร้อมกับทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดไปนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัวล้วนๆแต่เป็นการฉลาดเห็นแก่ตัว จุดแรกที่ผมจะทำก็คือการที่ไปทำการหายใจสุขภาพ การเงิน การเงินก็คืออะไร การเลี้ยงตนเองได้ ก็คืออยู่ในชีวิตทั่วๆไปแหละ มันคือความอยู่รอดของชีวิตนะครับ เราต้องเลี้ยงตนเองได้ แล้วก็เลี้ยงตนเองได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับ หายใจได้ดีเนี่ย โอ้โห มัน มันมาทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเราไปใส่ใจการหายใจได้ดีจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะมานะครับ สมองมนุษย์เนี่ยพร้อมที่จะคิดสร้างสรรค์สิ่งดีๆอยู่แล้ว ถ้าไปทำการหายใจและสุขภาพให้ดีนะครับ กายใจของเรานี่แหละนะครับ การเงินนะครับ สำหรับผมไม่คิดอะไรมาก มีเงินก้อนตายก่อน ก็คือฝากไม่ฝากลืมนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ลืมหรอก ก็คือเงินก้อนนี้เนี่ย ก็เอามาวางแผนลงทุนได้ แต่ช่วงแรกๆของการเล่นกับเงิน หาจุดฝากลืมก่อน ไม่ได้บอกว่าเอาเงินไปฝากไว้ธนาคารแล้วมันไม่เกิดดอกออกผล อันนั้นถูกต้องนะครับ แต่สำหรับคนที่มีปัญหา คือไม่ได้สนใจเรื่องการเงินเลยมาทั้งชีวิตอย่างผมเนี่ย ฝึกฝากลืมก่อน ฝากลืมก็คือเงินเดือนเท่าไหร่ ตึ้งมาปุ๊บเนี่ย ปันก้อนเล็กๆก่อน อันดับแรก แล้วค่อยเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับ ปันก้อนเล็กๆก่อน ไปฝากลืมนะครับ ส่วนจะมาวางแผนประหยัด เพื่อรองรับเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่หาจุดฝากลืมก่อนนะครับ จากนั้นครับ อันนี้ทำจริงๆนะครับ จากนั้นก็คือ การเจริญขึ้นได้ จากสภาพเดิมๆที่เป็นอยู่นั่นแหละนะครับ จากวิถีเดิมๆที่เราอยู่นะครับ หาจุดเจริญขึ้นได้ คือผมไม่ได้บอกว่าให้รู้สึกต่อต้านกับงานที่ทำอยู่กับชีวิตกับการเรียนนะครับ อย่าไปต่อต้านนะครับ หาจุดเจริญจากมันนะครับ มีใจยอมรับมันเพราะอะไรครับ มันคือเนื้อกรรมเดิมของเราเองนั่นแหละ คือไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ ที่เรามาอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่ให้เลิกคบ ให้ไปทิ้งชีวิตสังคมไม่ใช่นะครับ หาการเจริญนะครับ สร้างการเจริญ มันเหมือนกับเราไปเจอจุดที่ใช่ อย่างวิดีโอในโอ้มันย้อนไปไกลแล้ว เราไปเจอจุดนี้แล้วเป็นจุดเปลี่ยน เราต้องไปสร้างการเปลี่ยนแปลง คืออยู่กับมันให้นาน ก็คือต้องไปออกแบบทำอะไรบางอย่าง เพื่ออยู่กับจุดที่เราเจอว่า เอ้ย มันเป็นจุดเปลี่ยน มันเป็นจุดที่ใช่เนี่ย เราไปสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังจะชวนพวกเรามาสร้างชีวิตที่มันใช่ จากจุดที่มันจะดีอ่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับ เพื่อให้กลายเป็นชีวิตพิเศษยิ่งยิ่งขึ้น ก็ไปเจอ คือผมเองอยู่ อยู่ อยู่ดีๆก็ไปเจอเองนะครับ ก็ไปทำมันมานะครับ จากนั้นครับ ข้อที่สองครับ อันเนี้ยมันเป็นลักษณะของการแก้ไขจุดอ่อนของเรา มันต้องมีนะครับ ก็คือผม อย่างตัวผมเองเนี่ย ต้องไปแก้นิสัยในเรื่องของความอึด การที่เราเคยทำได้ดี เราเผชิญกับความยากลำบากได้ เมื่อดีอ่ะ เมื่อทุกอย่างมันพร้อมเนี่ย เราจะทำอย่างไรกับมัน แต่เมื่อทุกอย่างมันพลาด มันเป็นอุปสรรค มันไปไม่ได้ เราจะทำอย่างไรกับมันให้มันดีนะครับ นี่คือโจทย์ที่ต้องไปตีนะครับ ฝึกลงรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ เนี่ยมันคือความอดทนแท้ๆเลยนะครับ ฝึกลงรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ โดยเฉพาะงานที่มันมีกระบวนการมีจุดเริ่มต้น เราต้องดูเราต้องศึกษานะครับ จากนั้นครับ ทั้งหมดเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรากลายเป็น โอ้คนที่แบบ คุมชีวิตตนเองได้ มีมีของดีเกิดขึ้นกับชีวิต พูดเบาๆก่อนนะ จากนั้นครับ ดีกับทุกคน เท่าที่จะดีได้ มันคืออะไรครับ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันประกอบกันอยู่สองอย่าง ก็คือความรู้สึก เหตุผล ก็คือตรรกะความเป็นขั้นเป็นตอน กับฝั่งที่เป็นความรู้สึกก็ไปเขียนเองมันมันเยอะแหละนะครับ พลังดีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้ารวบให้ง่ายอีกก็คืออะไรครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ใจมาหรือยัง เขาเขารู้วิธียัง รู้วิธีรู้สูตร รู้ขั้นตอนยังนะครับ ใจมายัง รู้วิธียัง คนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ใจเขามายัง รู้วิธียัง ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับ ที่บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือไอ้ไอ้ที่บอกว่าเต็มใจยินดีกับทุกอย่าง มันไม่ได้มีแค่นั้น มันคือพลังดีสถานีดี ที่ผมบอกไว้ในวิดีโอคืออะไรครับ เผื่อใครสักคนที่แบบไม่แค่ทักกันเฉยๆแล้วหรือไม่แค่สักแต่ว่าทำงานไป แต่เซตพลังดีประกอบสถานีดีทำงานร่วมกันเลย สร้างเป็นกิจการเป็นเกมชีวิตที่ดีของพวกเราเลย ก็ไม่ย้อนกลับไปพูดอีกแค่นั้นเองนะครับ แต่เราดีกับทุกคนเท่าที่จะดีได้ จากนั้นครับ มุ่งสู่การหลอมรวม กับบางคนคือไปกันได้ดี แต่คำว่าหลอมรวมนี้มันไม่ใช่แค่กับคน แต่มันเกี่ยวกับชิ้นงานของเราด้วย แต่มันไม่ใช่แค่ชิ้นงาน มันคือการปลูกของดีให้กับเรา เราเคยหายใจได้ดีจนเป็นอัตโนมัติ เราเคยใช้อริยสัจได้ดีจนเป็นอัตโนมัติ เราเคยฝึกจิตฝึกความใจเย็นเนี่ย การเป็นนายตนเอง การเอาชนะตนเองได้เนี่ย ให้ลึกซึ้งนะครับ นี่คือสิ่งที่เราไปฝึกจริงๆ เซตเป็นของจริงๆ เรามีสินค้าของเรา เรามีความสามารถในการนวดของเรา เรามีความสามารถในการวาดภาพของเรา ของดีคืออะไร อยากให้เรายอมรับเป็นของว่า ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งและยิ่งดี ก็คือของตรงนี้เนี่ย มันดีจริงๆ ดีต่อใจด้วย เกิดประโยชน์ด้วย มีการสานต่อยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันอยู่ในเทรนด์นะครับ ไปเซตของดีของตนเองมาใช้ให้เกิดเป็นของแล้วเนี่ย โอ้ เราเดินได้ดีจริงๆเนี่ย เราอาบน้ำได้ดี บ้านเราเนี่ยจัดระเบียบกันได้ดี เราอยู่ในชุมชนที่ดีจริงๆ ซึ่งแนวทางเส้นทางเนี่ย ผมได้บอกกล่าวไว้หมดแล้วนะครับ จากนั้นครับคำว่าการเซตของเนี่ย เรารู้ละ รู้หลักการแล้ว ชีวิตเราครับ เคลียร์อดีต เคลียร์อนาคต ดีกับปัจจุบัน มันคืออะไร ก็ตรงหน้านี้เนี่ย หนึ่งหนึ่งงงๆสักแต่ว่าทำไปหรือ เราจะเล็งเห็นว่าเราเห็นตัวเลือกมากมาย อืมเขาพูดอย่างนี้กับเรา เราจะโกรธ เราจะรู้สึกไม่ดี หรือเราจะเฉยๆ หรือเราจะเซตความรู้สึกที่ดีที่เป็นแก่นเนี่ย เป็นความพึงพอใจ จะเต็มใจยินดีกับมัน แล้วจัดการมันให้ดีที่สุด โดยตัวเลือกที่ดีที่สุด คำพูดที่กล่าว อืม ขอโทษครับ ขอโทษไว้ก่อนเลย สมมุติ สมมุติ สมมุตินะครับ ไม่ต้องทำตามแบบผมนะ เฮ้ย ตรงนี้ขอบคุณ ขอบคุณที่ที่มันได้เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้อภัยให้เขาไปก่อน อโหสิกรรมไปเลย ถ้าเราดีจริงอ่ะ เราไม่ได้มาเจอฉากนี้ของชีวิตหรอก นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ มันคือตัวเลือกที่ดีที่สุด ดีที่สุดของตอนนี้คือ จากนั้นคืออะไรครับ ย้อนกลับไป แปลว่าอะไรครับ เราต้องมีความรู้สึกพึงพอใจ เต็มใจยินดีกับดีที่สุดของตอนนี้คือ เราไม่ได้อยู่ในอนาคต เราไม่ได้อยู่ในอดีต แต่เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วดีที่สุดของตอนนี้คืออะไร มุทาลิ้นคอคาง ไหลหลังท้องทวาร เซตเต็มหรือยัง ตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต เซตเต็มหรือยัง มีของคืออะไร โอ้โห เราลึกถึงเลยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามลำดับ เราไม่ได้อยู่ตามลำพัง เราไม่ได้มีแค่นี้ ของเรามีเยอะ เซตของจัดเต็ม ขอบคุณที่ได้ดื่มน้ำ ขอบคุณที่ได้เห็นต้นไม้หน้าบ้านนะครับ ขอบคุณที่ได้เก็บผักมาเคี้ยวให้ละเอียด แล้วก็กินในตอนเช้า ยกตัวอย่างนะครับ แปลว่าอะไรครับ การที่เรารู้จักอโหสิ รู้จักขอบคุณ รู้จักตั้งว่า ไอ้ตอนนี้แหละเราจะทำอะไร แล้วไปทำมันจริงๆนะครับ มันคือตอนนี้ดีที่สุดคืออะไร ไปเซตมาเป็นของ มันก็ย้อนกลับไปดูครับ เซตมาเป็นของ เราขาดอะไรบ้าง เติมเต็มเข้ามา มันก่อตัว มันติดเครื่องไหม เรามีศิลปะไหม ไม่ผิดนะครับ เราไม่รู้ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวเรามาเติมเต็ม หยิบกระดาษปากกามา มาตกผลึกนะครับ ผมขออภัยนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนการเฉลย แต่ทั้งหมดก็คือ ก็บอกเอาไว้นะครับ ผมก็ตกผลึกชีวิตของผมรายวันเลยแหละ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มารับฟังกัน ส่วนจะบอกต่อแนะนำเพราะว่าอะไรผมหวังพึ่งพานะครับ การที่คนไทยเนี่ย จะทยอยดีขึ้น คือ คือมีคนมาบอกกันแหละว่า ประเทศไทยเนี่ย ยังไม่สามารถพ้นจากการเป็นประเทศกำลังพัฒนาไปได้หรอก ประเทศไทยมีปัญหานะครับ เพราะว่า เม็ดเงินจะไม่ไหลเข้ามาด้วยเหตุผลหลายอย่างแต่มีแต่แต่เม็ดเงินไหลออกอะไรประมาณนั้นนะครับ เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจของเราไม่ดีแล้ว เขากังวลกับอนาคตของประเทศ นั่นคืออะไรครับ ใจเราคิดยังไงอ่ะมันจะดึงดูดสิ่งนั้นมา แต่ชีวิตเราเนี่ย เราคิดให้ดีแล้วไปทำให้ดีวันแรกๆของการคิดให้ดีแล้วทำให้ดีเนี่ยมันอาจจะไม่เก่งหรอก แต่เราฝึกคิดให้ดีแล้วทำให้ดีบ่อยๆแทนที่เราจะเอาเวลาไปจ่ายให้กับคำบอกที่ว่ามันจะไม่ดีมันจะไม่ได้ ถูกไหมครับ ก็มันจะดีจะได้แต่ถามว่าถึงเวลาจริงมันก็ โฟกัสมาทำอยู่ที่จุดที่เราทำได้ แค่นั้นเองถามว่า ให้ผมนั่งเฉยๆงงๆไปเรื่อยหรือมาบอกไว้ในวิดีโอเผื่อเผื่อใครสักคนมาซึ่งผมก็ไม่ได้เผื่ออย่างเดียวนะหนึ่งผมทำตนเองให้ดีให้มีของด้วยร่างกายเนี่ยให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นจริงๆมีความสุขมีความรื่นรมกับทุกอย่างของชีวิตจริงๆ พร้อมกับในอนาคตเนี่ย ผมก็จะเลือกได้ว่า ทำให้สิ่งที่ผมรื่นรมเนี่ย มันดีมันง่ายมันมีโอกาสมากยิ่งขึ้น พร้อมกับอะไรครับทั้งหมดเนี่ยของทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่คน นะครับ ผมมาอัดวิดีโอวันละนิดวันละหน่อยวันละหน่อยซึ่งต่อไปเนี่ย มันคือการตกผลึกล้วนๆหลังจากนี้นะครับ คือผมผมพยายามแล้วว่าให้พวกเราไปทำการบ้านเองแต่จากนี้คืออะไรครับก็คือสิ่งที่ผมจะทำ ผมทำด้วยความใจเย็นผมทำด้วยการนึกการจดจริงๆรู้ขั้นรู้ตอนจริงๆรู้จุดจริงๆก็รู้ว่าไม่รู้จริงๆด้วยนะครับก็แค่ไปทำมัน นะครับขอโทษได้ง่ายขึ้นรับผิดได้ง่ายขึ้น พร้อมกับสร้างสรรค์อึดเผชิญ ได้ง่ายขึ้น แค่นั้นเองจริงนะครับมันเป็นสภาพเนื้อแท้ของชีวิตซึ่งมันผมจะนำไปใช้ในวันนี้เลย แล้วแล้วเดี๋ยววันต่อไปก็มาตกผลึกอีกแต่ถามว่ามันได้ ต้องนึกต้องจำทั้งหมดไหมไม่มันอยู่ในเนื้อ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งผมไม่ใช้การจำ แต่ผมใช้การลงมือทำ แล้วแล้วแล้วมันไปจริงๆนะครับมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆนะครับถามว่านี่คืออะไรนี่คือการ Morning Brief ของผมซ้อม ซ้อมการจะทำงานของผมอยู่ทุกวันนะครับแต่เผื่อฟุกเผื่อฟุกว่าเจอใครสักคนที่มาร่วมมีชีวิตพิเศษร่วมกัน ในชุมชนพลังดีซึ่งเราจะสร้างเครื่องมือกลไกไปช่วยติดตั้งชุมชนพลังดีอื่นๆอีกก็ก็จะกลายเป็นโครงข่ายพลังดี มันคือชีวิตที่เรามีความสุขกับการใช้ชีวิต ได้เกิดผลประโยชน์เกิดเงิน เกิดการสร้างสรรค์ต่อไปด้วย มันคือการยกระดับพัฒนาร่วมกันไปนะครับ นั่นมันยังไม่เกิดนะ ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับ แต่ยังไม่เกิดทำยังไงล่ะ ก็เรารู้อริยสัจแล้วเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตเหมือนมันเกิดอยู่แล้วอ่ะ ก็มันเกิดอยู่แล้ว ก็ถามว่าความสุขในชีวิตคืออะไรบ้างล่ะ อ๋อ บางคนต้องได้ไปดื่ม บางคนต้องได้ไปเที่ยว บางคนต้องเจอคู่รักถึงจะมีความสุข ไม่ใช่ ตรงนั้นก็มีความสุข แต่คือความสุขเนี่ย มันคือการส่งความรู้สึกไปอ่ะ เราก็รู้สึกว่าหูเนี่ยมีความสุข เรารู้สึกว่าปลายนิ้วเนี่ยมีความสุข เวลาที่เรากอดกันน่ะ ก็ให้ความสุขเนี่ย มันไปอยู่ที่มืออยู่ที่จุดที่สัมผัสการกอดกันด้วยนะครับ มนุษย์ที่คล่องกับการใช้ความรู้สึก แต่มันไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวไง มันคือสอง คือสาม คือสี่ ที่มารวมกัน แล้วเราคล่องกับการใช้ความรู้สึก ไม่ได้ผิดนะครับ ผมเองก็เหมือนกับพวกเราทุกคนที่เราเรียนหนังสือ เราเรียนแต่สิ่งที่มันเป็นตัวอักษร มันเป็นข้อ มันเป็นอะไร แต่เราไม่ได้รื่นรมกับชีวิต เราไม่ได้เรียนรู้ที่จะรื่นรมกับชีวิต จนการรื่นรมกับชีวิตเนี่ย มันก่อตัวก็แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ผมฉุกคิดได้แล้วมันเหมือนกับคนเจอของแล้วก็โอ้ดีใจจังเลย แล้วเล่นกับของใหม่ของชีวิต ของใหม่ก็คือ มันไม่ใช่แค่ข้อเขียน มันไม่ใช่แค่ตัวเลข มันไม่ใช่แค่การนึกการคิด แต่มันเป็นการประกอบมุมมองการรับรู้ อารมณ์ความรู้สึก ทำมุมมองเนี่ย แค่ไปเจาะคำว่ามุมมองอ่ะ ให้มันมั่นคงทรงพลัง เพราะว่าโรงเรียนเขาไม่ได้สอนนี่ถูกไหมครับ มุมมองโลกทัศน์ของเราเนี่ย โอ้โห การรับรู้ของเราเนี่ย ไปเจาะเลยครับ มัน มันรับรู้อะไรได้บ้าง ละเอียดกับมันหน่อย สัมผัสกัน เอ้ย มันเกิด เกิดความรู้สึกเกิดขึ้น มันเกิดอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น มันเกิดการมโนเกิดขึ้น ก็ไปทำการมโนให้มันมีคุณภาพสิ ถูกไหมครับ แล้วทำจริงๆ แล้วมือเนี่ยกับสมองมันจะปรับตามกันไป เนี่ยจะจับมือกันเนี่ย ไม่ใช่จับมือเฉยๆ เฮ้ย จะจับมือด้วยความรู้สึก แต่เราบังคับวิถีของการมโนได้ แต่มันไม่ใช่แค่คนเดียวไง เวลาที่เรามาเล่นร่วมกันด้วยองคาพยพแบบนี้ รายละเอียดแบบนี้นะครับ ประกอบการคิดการพูดการทำ ประกอบการเซตเป็นสถานีขึ้นมา มันก็คือรางวัล แล้วถามว่ามันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือการลงทุนกับชีวิต โดยที่เราไม่ต้องรอว่าต้องมีเงินมากมายมหาศาล เรามีความสุขกับตอนนี้ได้เลย แต่นั่นแหละ เราก็จะไปพัฒนากิจการ พัฒนาสินค้าและบริการ พัฒนาองค์ความรู้วิทยาการ และโอกาส และเงินของพวกเรา ไปเรื่อยๆตามลำดับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แค่นี้แหละวันนี้นะครับ ตกผลึกแค่นี้พอแล้ว